สวัสดีค่ะ ในวันนี้เราก็มาแนะนำให้ท่านที่สนใจกำลังมองหารถเข้าไร่เข้าสวนการบรรทุกอยู่นะคะ คันนี้นะคะเป็น Nissan Big M ค่ะ รถบ้านแท้ปี สามแปด ฝาแดง รถบ้านแท้เจ้าของขายเองนะคะ เชื้อเพลิงเป็นดีเซลค่ะ ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เกียร์ธรรมดาค่ะ กระบะตอนครึ่งขายตามสภาพนะคะ เข้าไร่เข้าสวนได้สบายค่ะ สาเหตุที่ต้องขายนะคะ เพราะว่าเจ้าของป่วยค่ะ ต้องนำเงินไปรักษาร่างกายตนเองนั่นเองนะคะ เพื่อดูแลสุขภาพกันต่อไปค่ะ ท่านใดสนใจคันนี้นะคะ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท Nissan Big M ฝาแดง ติดต่อผู้ขายโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ ก่อนออกเดินทางไปดูรถอย่าลืมโทรนัดล่วงหน้าด้วยนะคะ เพื่อเป็นการ ประกอบการตัดสินใจนะคะ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะ เพื่อประโยชน์ของลูกค้าเอง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ